ผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับผมเรือลำใหญ่ๆเราพยายามมองเข้าไปที่จะหาองค์พระว่าองค์พระที่เรารอสักการะอยู่ตรงไหนถ้ามองดีๆจะเป็นก้อนกลมๆกลมๆผมบอกได้เลยผมรู้สึกว่าแบบผมตื้นตันผมรู้สึกอิ่มแบบบอกไม่ถูกเพราะได้อยู่ใกล้มากๆเดี๋ยวหลังจากนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะพยายามเข้าไปได้ใกล้ที่สุดให้ไปที่ถึงตัวพระบัวเข็มนะครับผม คุณผู้ชมคนเยอะมากจริงๆครับผมและจุดแบบมีอยู่นิดเดียวมากๆเลยคนก็จะแห่ไปปิดทองพระบัวเข็มซึ่งตอนนี้เราได้ทองมาแล้วเรามีดอกไม้แล้วการเข้าไปนั้นเนี่ยจะกระเบียดกระเสียนเข้าไปแล้วกันแต่จะทำให้ดีที่สุดนะครับไปบุกครับ โอ้ sorry คืออาจจะ ไม่ต้องต่อแถวด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคนดูแบบเบียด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 กันเข้าไป นี่ขนาดยืนอยู่ตรงนี้นะยังมองไม่เห็นเลยคือคนเยอะมากข้างใน เนี่ย มาจะมาเป็นแบบนี้นะครับ เอามา โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับมันเบียดมากจริงๆ โอ้ มีหนึ่งพิธีที่มาถึงมันดาเลย์แล้วเนี่ยไม่มาไม่ได้เลยนั่นก็คือพิธีการล้างหน้าพระพักตร์นั่นเองของพระมหาไมยมุนีซึ่งถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆน็อตต้องทำยังไงต่อพี่คนเยอะมาก
เยอะๆคนเยอะตอนนี้พระอาจารย์ก็เริ่มทำพิธีแล้ว
ครับผม
ก็คือเราของถวายอธิษฐานถวายเสร็จนี่ก็คือเราไปถวายข้างใน
พี่ตู่ครับนี่คือเจ้าอาวาสป่ะครับ
ใช่ครับเจ้าอาวาสก็คือเจ้าอาวาสที่ว่า เป็นองค์เดียวที่รับหน้าที่ที่ว่าล้างพระพักตร์ทุกเช้าที่นี่เนี่ยสืบทอดมา300 กว่าปีอาจารย์เนี่ยนะฮะจะไปไหนไม่ได้รับหน้าที่ล้างพระพักตร์อย่างเดียว
ก็คือ
จนกว่าจะมรณภาพ
ไม่รู้จะใช้ความรู้สึกว่าขนลุกดีใจตื้นตันและเห็นตั้งแต่พิธีเริ่มแรก
ครับ
จนล้างพระพักตร์เสร็จปุ๊บเราก็มีโอกาสได้มาสัมผัสมาใกล้ชิดมาปิดทองการปิดทองไปมันเหมือนแบบ เราก็ได้มีสติได้อยู่กับท่านแล้วเราก็ได้ขอพรบอกไม่ถูกจริงๆนะครับเป็นความรู้สึกที่แบบมีความสุขมากๆสำหรับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับพี่ตูเป็นไงบ้างครั้งที่เท่าไหร่แล้วดีกว่าเนี่ย
โอ้นับไม่ได้แล้วครับ
นับไม่ได้แล้วมาบ่อยแต่ยังมีความรู้สึกเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมมาทีไรทุกครั้งผมต้องปิดทองครับ
เนาะ เนาะมีความสุขมากๆเลยครับ
ครับ มีความสุขมากครับ ใกล้ๆพญานาคเหมือนกัน ทีละคน ขออธิษฐานสิ่งที่เราอยากจะขอ เชิญเอาใครเริ่ม
อีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคือตอนนี้เราก็จะมาเจอกับหิน ที่เป็นรูปเด็กแต่ไม่ได้มีการแกะสลักใดๆนะครับผมท่านผู้ทรงศีลเขาก็อธิบายให้พี่ตูฟังว่าถ้าสมมติว่าได้อุ้มขอพรเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนมีคนรักอยากจะได้อะไรก็จะมีคนที่เกื้อหนุนที่จะเอามาให้มีคนเอ็นดูเรานั่นเองครับซึ่งตอนนี้ขออนุญาตแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ อุ้มแล้วก็ขอพรแล้วกันครับ โอ้โหหนักเหมือนกันคุณผู้ชม หนักเลยครับนี่คือหินแบบหินจริงๆซึ่งหนักมากเห็นเป็นตาเห็นเป็นหน้า เห็นเป็นจมูกมีแบบผม คือถ้าอันนี้เป็นการแกะสลักจริงก็คืองานละเอียดอะ แต่ สิ่งที่เราได้มาก็คืออันนี้คือเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ อ๋อขอบคุณครับ
พกพาตัวนี้ไว้จะให้คนแบบมีคนรัก
ครับ ครับ
นะฮะคนมีแต่ให้เราสิ่งดีๆ
ครับผม
ทำงานกิจการรุ่งเรือง
ครับผม
เรามีแต่ได้อย่างเดียว
ได้ครับ
นะครับ
သူနဲ့ပြောချင်ပြောဖို့။
นี่ modern ครับ
อันนี้ล้ำไปอีกครับคุณผู้ชมครับ
ล้ำเข้าไปอีกครับ
ครับผม
โทรศัพท์
เป็นภาพโทรศัพท์
รูปเด็ก เวลาเราต้องการเราตั้งจิตอธิษฐานตอนนี้อยากจะทำกิจการการงานอะไร
ครับผม
ขอดูแลให้เราด้วย
ครับผม
โทรคุยครับ
มีไลน์ไหมฮะ เผื่อบางทีผม
<laughs>